โอ้ ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เซบีสวัสดีครับ
เพเดกอะ
part 2ครับมาต่อที่ part 2ครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณนิว
เอาเฮ้ยทำไมวาร์ปเข้ารถวะ
วิ่งนำรถแล้ว วิ่งนำรถโอ้โหรถ
โคตรโหดอะ เว้ย
เฮ้ย ไปครับ
ตอนนี้เราต้องวิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวนะครับ รู้สึกเกมเสียงเกมจะบังเบาไปเนี่ย เดี๋ยวต้อง <laughs> เพิ่มเสียงแป๊บหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ได้มันต้องวิ่งก่อนครับ
นี่เราอยู่กับคุณนิวด้วย
<laughs> ไม่ โอ้คุณนิวเขา <laughs> วิ่งสู้ฟัดมากอะโอ้โหวิ่งโคตรเร็วอะ
ตอนนี้มันให้วิ่งอย่างเดียว โหเวลร้อยตั้ง193
จะตันแล้วน่ะ แม่ง โอ้โห
เราเพิ่ง99เลย
โอ้โหผม37เอาไงครับ โอ้อะไรครับ เราต้องวิ่งตามคุณนิวไปทุกที่ครับ <laughs> เขาจะพาเรารอดได้ อ้าว เฮ้ย อะ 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 วิ่ง วิ่ง
วิ่งวิ่ง
วิ่งอย่างเดียว วิ่ง โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บ
โอ้ยจะตายพี่ เฮล
ไม่รู้อะวิ่ง <laughs> วิ่งอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอเค
ฟ้า โอ้เชิต
ตอนนี้เติม reload กันไม่ได้ครับลูกโมยิง reload ช้าอยู่ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง เติมสุนแป๊บ เนี่ย เออ นั่นแหละ สุดยอดแล้ว
Fucking away
แป๊บนึงนะ ขอเพิ่มเสียงหน่อย เอ้ย เวลอัพ
อ่า
ลองพูดดีใหม่
What
โอเค โอ้ คือตอน <laughs> เวลอัพเบย เฮ้ย
มันสวดมา
นอน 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 เออ เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดี นอนเบย
คุ้มกันคุ้มกัน
ขุดลักกาย
หลังเข้า
จะมีมาข้างหลังด้วยนี่ว่ะ อะมาแล้ว ไหน ไม่เห็นมีเลย โอ้ย ยิงใครกันวะ เอ้ย ไหนไม่เห็นใครเลยข้างหลัง
เราก็มาเรามาจากหน้าป่า
เอาเหรอ
ร้อนร้อน
ไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้ รู้สึกมันจะดังไปปะวะ
นี่เราอยู่ในด่านแล้วเนี่ย ไม่ถึงเจอ
เออว่ะ เอาเป็นว่าด่านวิ่งสู้ฟัด <laughs> เราขอตั้งชื่อมันใหม่ครับ
โอ้จะตายแล้วพี่
ใครยิงวะ นี่ไงยิงทะลุกง เฮ้ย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 เพื่อน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไอแว่นเขียวชื่ออะไรนะ
โอ้ย โอ้ย smoke smoke อุ้ยอุ้ยโดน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 ช็อตล้มเลย
เรียกดาว
ใครก็ได้ช่วยหน่อย ตอนนี้อยู่ในหมอก โอเค มีคนมาช่วยแล้ว นั่นก็คือ The New นั่นเองครับ thank you มาก ๆ ครับ thank you อะโอ้ย ตอนนี้เติมกระสุนกันครับ ใครยิงอะไรวะ ล็อกอ่ะล็อกอ่ะล็อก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  ล็อกอ่ะล็อกล็อก ยิงไม่โดนเว้ย โอ้ยเยอะว่ะเยอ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 ะไปแล้วอ่ะนานนี้
มาก
เฮ้ย
ร้องร้องโหยหวนโหยหวน
ร้อนพอร้อน แล้วไงต่อ เราต้องรอให้นี่มันออกมาใช่ไหม
รอให้มันรถใหม่ ชนเกียมแล้วเราค่อยเอาเสียบมา
อุ๊ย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 ร้อนร้อน
เอามากิน
<laughs> ไม่น่าเดินเข้าไปเลย
เฮ้ยนิวสดว่ะ
โอ้เขาเดิน <laughs> เดินเข้าไปลุยเลยฮะ
นั่งลง
มาละ ถึงเวลาไล่แล้วครับ นอนเลย นอนนอน
เฮ้ยต้องเอาถังน้ำมันอีก
โอเค เจอละ เจออีกครั้งหนึ่ง อ่าฮะ โอ้ยโอ้ยติดติด
This fire is starting to run out of fuel.
nice โอ้ชอบใช้ UC สุดแหละ
ไม่
<laughs> เมื่อไหร่จะออกมา นั่งรอ Umbrella โอ้ย นั่งทำอะไรกันวะเนี่ย <laughs> โอ้ย เมื่อไหร่จะออกมานี้อ่ะ
เอาเผลอไปคิวเฉยเลย
เอาไปกด ล็อกเฮ้ย ออกมายัง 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 ออกมายัง
ต้องกด
โอ้ย เมื่อไหร่จะออกมานี้อ่ะ แท็กซี่ครับ ไปส่งผมจตุจักรนะแท็กซี่ โอ้ย โอ้ย ใครยิง ใครยิง
หลังเข้า
บูบูบู อ้าวใครยิงเลย ไม่จะออกมาเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
Handcuffed the case to his arm. Should we chop it off or what?
โอ้เยี่ยม โอ้ต้องระวังนะ
Get a hold of Alex and see where he can pick us up.
มีกล่องกระสุนตรงนี้เว้ยนี่ไงออกมาแล้ว เดินไป เดิน
You move!
โอ้ยไปเอากระสุนกันนะครับ ก่อนอื่นยิงมั่วกัน ขอมั่วก่อนขอมั่ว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  โอเค มั่วเสร็จก็ไปเติมกระสุน เดี๋ยววิ่งตามไป
เฮ้ยนิวจะตายแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ใช่ปะ
ไอ้นั่นไม่ใช่หรอใครไม่รู้จักครับ
ไอเวล 30คือใคร
ชื่อ ไม่รู้ครับ เดินไปเด้ อ้าวนิวล้ม
เอา ไอนิวล้ม
เอาไงดีครับเดี๋ยวขอวิ่งป่าก่อนโอ้ย
โอ้จะล้มเหมือนกัน
โอ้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  โอ้ โหหน้ากากโคตรเท่อะ
โอ้ยล้มว่ะ
เวน จะไปช่วยยังไงวะเนี่ย
ช่วยนิวก่อนไป
อ้าว อ้าวเอาล้มกันอีกแล้ว เวนละ
งั้น
โอ้โอ้
มันกดอะไรนะให้มันวิ่งอ่ะ
กด F กด F สั่งมันปะ
Go, go, go!
ใช่ใช่ใช่
Run!
กด F ที่เล็งเป้าที่มันเดี๋ยวมันก็จะสั่งบอกให้มันวิ่ง
เราไปยิงตูดมันอ่ะ
กำมัน
เราไม่ได้เล่นนานเราลืมไปแล้ว
มันไม่ใช่เต่าเนี่ยเอาไม้แหย่ตูด มา โอ้ยโอ้ยเทียนแม็กหมด หมึกหมดหมึกหมด แล้วเราก็ต้องเดินไปต่อ ภารกิจนี้ก็คือคุ้มกันในนี่ ขึ้นฮอไปครับ ทำแค่นั้นแหละโฮเทล อ้าวไม่มีใครสั่งให้มันเดินเลยนี่หว่าลืม <laughs> เลย เฮ้ย
Keep moving! Hurry up! Move, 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 move!
เฮ้ย
Keep moving! Hurry up! On the double.
Go go go
Keep moving! Keep moving! Go, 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 go!
Go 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 go
On the double! Keep moving!
<laughs> ลองฟังเสียงตัวไอ้นิวดิ
เออ
โคตรอ่ะ go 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 go
Go, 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 go,
go go go
On the double!
<laughs>
On the double.
ไม่นั่งใช่ไหม
ใครมันกรีดเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
Go, go, go! Keep your eyes on the garage doors. SWAT coming through.
อะไรบ้าง
เฮ้ยโอ้โหมาเป็นโล่เลย <laughs> มาเป็นโล่เลยข้างๆ บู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 โอ้ เฮ้ย นี่
เดินเดิน
Okay, let's move out of here.
เดินดิเดิน
Man, don't Hey, you, get moving!
เดิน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 ดิเฮ้ยอืม อืมอืมอืม
We need to get to the top of Armitage Avenue, fast. Careful now.
ไม่ใครช็อตอุ้ย
Hey, you, move it! Bulldoze it down. Get down!
โอ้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 
Up the stairs. Down, everybody!
เฮ้ยไล่มันมาด้วยดิเอาไม่มีใครไล่มันมาเลยอะ
Get a move on! You, get a move on.
เดินไป
Hey, you, get moving.
ดูช้าอีก
นี่เปิดเซ็งฮี
Keep moving.
รู้จักว่าเซ็งฮีกัน
รู้ครับ มันอยู่ใน DLC ครับ
Go, guys, just let me go. Go, go, go!
แล้วมันมีวันพังไหม
James, come with me.
มี
เฮ้ยเดินเร็วๆดิเฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งมาต้องรอก่อน
Down on the ground. And stay down.
ไปเดินเดิน ทาง
Up, up. Hurry up. Nobody move.
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้
Stay down. On the double.
มาแล้ว แล้วตัวต้องเป็นคนไล่มันใช่ไหมเนี่ย <laughs> เร็วๆดีเดินอ่ะ
Down on the ground.
อย่า ชักช้า
Go, go, go. On the double.
ระหว่างนี้ก็เดินเก็บกระสุนเล่นเนี่ย
Go, go, go!
เฮ้ยมาช่วยกันไล่ มันก็ดีนะ
Keep going. Just let me go.
เราอยู่แนวหน้า
ไม่มีใครช่วยไล่เลย
James, come with me. Go, go, go! Hurry!
เร็วเร็วๆดิเฮ้ย เข้าใจว่าเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วอ่ะฮะอ้าวเดี๋ยวโดน
All of you,
เดี๋ยวโดนคนบริสุทธิ์
down!
ไม่ได้
And fucking stay there! Keep going!
คุณลาก
Hurry!
ใครยิงฮะยิงเหรอ อุ้ย
โอ้โหเยอะว่ะเฮ้ย โอ้โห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 กาด
Run!
เมื่อไหร่ฮอจะมาวะเนี่ย
Hey, Wolf, follow me!
รออีกประมาณ5 ล้านปี
Hurry!
เร็วๆ <laughs> ไอเนี่ยเดินช้ากว่าอีก กว่าจะ ไล่มาได้
Go, go, go! Hurry!
ไอนิวมันบอกไอ
Shit
need ammo
กระเป๋าส่วนไม่มี
บายบาย
Down! Go, guys. Just let me go. Stay where you are. Stay down.
Take down
How long do you think? This place is crawling with cops.
ไปไปไป
อุ้ย อ้าว อ้าว คนใหม่ได้หลุดไปแล้วครับ อ้าวอ้าวกระตุกกระตุก กรรม ผมหลุดหรือใครหลุดวะเนี่ย ฮะ หลุดเหรอ หลุดทั้งห้องเลยอะ ฮัลโหลฮัลโหล อุ้ย อุ้ย มี sniper ด้วยฮะ
หลุดนะพี่
เฮ้ย หลุดหมดเลยอะ แต่เขาไม่หลุดอะ <laughs> จะผ่านแล้วแป๊บหนึ่ง เย่